ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงอรพรรณ์เมธาดิลกกุลนะคะ ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายการแพทย์กรมการแพทย์ เป็นผู้ก่อตั้งสำนักงานนี้นะคะ แล้วก็ มีความประสงค์ว่าณเวลานี้ ในกรณีของคุณหมอชาญชัย มันก็มาถึงเรื่องที่ยุติกันไประดับหนึ่งแล้ว ข้อเท็จจริงก็ฟังยุติแล้ว ตัวละครต่างๆก็มาแสดงกันจนครบถ้วนแล้ว ก็เป็นประเด็นแค่แต่เพียงว่าเหลือคุณอนุทินจะแก้ไขปัญหาหรือไม่เท่านั้น ตรงนั้นเนี่ย เราควรจะก้าวเข้าสู่เรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง และก็เป็นภารกิจของทุกคนในสังคมไทย ชื่อเรื่องตอนนี้นะคะ ดิฉันขอเริ่มชื่อเรื่องใหม่ ก็เป็นเรื่องว่า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะล้างกระทรวงสาธารณสุขให้สะอาด เป็นกระทรวงสีขาวอย่างที่เคยเป็นและอย่างที่ควร ค่ะ เอาละค่ะ กรณีของกระทรวงสาธารณสุขเรา เป็นหน่วยงานตาม ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินต่อเนื่องมาจนถึงพรบจัดตั้งกระทรวงทบวงกรม แล้วก็พูดถึงภาระหน้าที่ที่มีต่อความสุขของปวงชนของสาธารณะก็เลยเรียกว่าสาธารณสุข ในมุมมองตรงนี้เน้นเรื่องของสุขภาพ ค่ะ ถามว่ากระทรวงสาธารณสุขในยุคนี้ ทำไมมีเสียงบอกแต่เพียงว่ามีความมืดมน มีความไม่สะอาด หยิบตรงไหนสกปรกไปทั่ว ทั้งๆที่มีภารกิจที่สำคัญในการที่จะต้อง ดูแลสุขภาพของประชาชนนะคะ ที่โรคต่างๆก็มีความซับซ้อนขึ้น ระบบบริการทางการแพทย์ก็ต้องได้รับความดูแลนะคะ แต่ถูกทอดทิ้งมาเป็นเวลานาน มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่ะ ที่เราจะต้องช่วยล้างกันให้สะอาด ตรงนี้เป็นหน้าที่ของทุกท่านนะคะ ในระหว่างที่ทำเรื่องกรณีคุณหมอชาญชัย ดิฉันก็ มาเจอสิ่งที่จะต้องทำในเรื่องของการล้างกระทรวงสาธารณสุข คงไม่ใช่แค่มาเรียกร้องว่า save ธรรมาภิบาล เพราะว่าใครเป็นผู้ save หนึ่งเราทุกคน save เหรอคะ ทุกคนมีหน้าที่ค่ะ ธรรมาภิบาลในกรณีที่ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมาย ดิฉันย้ำในยุคของคุณหมอชาญชัย แต่ตอนนี้ในตอนที่หนึ่งของล้างกระทรวงสาธารณสุขให้สะอาด สร้างธรรมาภิบาลเนี่ย เป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะ ข้อที่หนึ่ง ในสำคัญเรื่องนั้นคือการมีส่วนร่วม คือ participation ของบุคคลในสังคม ถ้าเห็นสิ่งใดไม่ถูกต้องก็ต้องทำให้เกิดการตรวจสอบ และกรณีของกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากว่าหยิบตรงไหนก็มีนะ ตั้งแต่มาทำเรื่องนี้มีแต่คนร้องเข้ามา ดิฉันก็ไม่ใช่เป็นใคร เป็นแค่หญิงชราคนหนึ่งนะคะ ที่เกษียณอายุราชการมาแล้ว ก็พอมีความรู้เรื่องกฎหมาย งูงูปลาปลา ก็มาทำหน้าที่ตนเอง คือเพื่อจะช่วยกันวิเคราะห์ว่าตอนนี้ต้องก้าวข้ามเรื่องนั้นและเรื่องหมอชาญชัยยังไงก็ต้องจบสวยค่ะ สวยก็คือ สวยในทางธรรมาภิบาล แต่เรื่องที่จะไม่จบและจะสืบต่อไปนั้นคือเรื่องที่มีการฝังรากของความไม่มีธรรมาภิบาลอยู่ในระบบสาธารณสุขความมืดมิด คืออย่ามาบอกแต่ดิฉันดิฉันก็เป็นคนแก่คนหนึ่งมันเป็นหน้าที่ของทุกคนในหัวข้อเรื่อง ธรรมาภิบาลจะต้องมี participation หรือการมีส่วนร่วม และจะต้องตรวจสอบได้ ข้อนี้ ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ ถามว่าสองข้อนี้ ท่านทุกๆคนเนี่ยทำหรือยัง การตรวจสอบเนี่ยฝ่ายที่เขาสร้างปัญหาเนี่ยเขาก็จะเข้าไปมีอิทธิพลต่อองค์กรตรวจสอบ และองค์กรตรวจสอบก็จะใช้องค์กรตรวจสอบเป็นเครื่องมือ ในการที่จะไปรังแกคนอื่นแล้วก็ปกปิดความผิดตนเอง นะคะที่ได้กระทำเกี่ยวข้องไว้อันนี้เป็นธรรมดานะคะที่ผู้กระทำผิดเขาก็ต้องวางเส้นทางของเขาไว้ ตอนนี้ในเรื่องของการ บริหารเรื่องงบประมาณด้านการสาธารณสุขกับโครงสร้างของกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกเปลี่ยนโดย กลุ่มองค์กรในชมรมแพทย์ชนบทและเครือข่าย ก็คือการเปลี่ยน การเคลื่อนไหวเพื่อให้ได้อำนาจเปลี่ยนอำนาจเขาเปลี่ยนอำนาจอะไร ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เขาอ้างผลงานวิจัยของการวิจัยระบบสาธารณสุขจำไว้นะคะระบบสาธารณสุขไม่ใช่วิจัยเรื่องรักษาผู้ป่วยจะทำไงให้ผู้ป่วยดีขึ้นจะทำอะไรไม่มีไม่มีวิจัยระบบสาธารณสุขแล้วก็บอกว่าระบบสาธารณสุขเป็นปัญหาฉะนั้นต้องตั้งงบประมาณนะคะเพื่อต้องตั้งหน่วยงานและงบประมาณเฉพาะเรียกว่างบหมวดอุดหนุนให้กับ อองค์กรหนึ่งแล้วก็เกิดพรบสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เสนอโดยคุณหมอประเวศและทีมงาน อ้างว่าโง่จนเจ็บอ้างนู่นนี่นั่นแล้วเสร็จแล้วก็มาชี้ให้เกิดองค์กรอื่นๆที่มีการรวบอำนาจเข้าไปอยู่ในกลุ่มพรรคพวกตนเองในรูปขององค์กรพัฒนาเอกชนเข้าไปเป็นกรรมการบริหารงบขององค์กรประเภทนี้ ดิฉันช้าๆนะคะพรบที่หนึ่ง เรียกว่าพรบวิจัยระบบสาธารณสุขเพื่อนำมาเป็นข้ออ้าง ตั้งแต่ตั้งมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้สร้างอะไรให้กับแผ่นดินนี้นอกจาก ใช้งบประมาณ ในกลุ่มพวกพ้องและก็มีการตรวจสอบว่าอาจจะมีทุจริต ต่อไปพรบที่สองนะคะก็พรบว่าด้วยการสร้างเสริมสุขภาพนะคะหรือสสสนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทำอะไรบ้าง ยามมีเรื่องราวต่างๆไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่พัฒนาในเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคอะไรเลยมีแต่เอาเงินไปให้นักการเมือง เงินไปให้ เอ็น จี โอ ที่ตนเองจัดตั้งขึ้นมาให้มาเคลื่อนไหวว่าตนเองเป็นคนดี ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ม็อบอะไรต่างๆเนี่ยเวลาออกมาเนี่ยเราต้องตรวจสอบว่าเป็นม็อบใครจัดตั้ง ม็อบทั้งหลายล้วนเป็นม็อบของถ้าในสายสาธารณสุขจะเป็นม็อบส่วนใหญ่จะเป็นม็อบของ องค์กรเฉพาะ ตามพระราชบัญญัติเฉพาะคือพวกสสสสปสชอะไรเงี้ยตั้งกลุ่มขึ้นมาเต็มหมดเลยกลุ่มผู้ป่วยโรคไตกลุ่มผู้ป่วยโรคนู้นนี่นั้นล้วนใช้เงินอย่าง ผิดวัตถุประสงค์นะคะ แทนที่ว่าผู้ป่วยก็จะต้องอยากได้สิ่งที่ดีใช่ไหมคะเกี่ยวข้องกับสุขภาพแต่เกิดองค์กรกลุ่มผู้ป่วยมาทะเลาะกับพวกหมอค่ะมาเป็น voice มาเป็นปากเสียงให้กับฝ่ายที่ ลงมือทำลายระบบเนี่ยเกิดเต็มไปหมดเลยกลุ่มผู้ป่วยโรคเอดส์งบประมาณพิเศษเข้าไปทิ้งหลักร้อยล้านเช่นมูลนิธิเข้าถึงเอดส์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ความรู้ความสามารถอะไรก็ไม่มีมีอย่างเดียวคือเอาเงินแล้วออกมาคอยพูดปกป้องพวกบรรดาคนในชมรมแพทย์ชนบท ต่อไปพระราชบัญญัติที่สามพระราชบัญญัติว่าด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสองห้าสี่ห้า ตามมาด้วยพระราชบัญญัตินะฮะตรงนี้ก็เอาเงินทั้งระบบ ของการสาธารณสุข ซึ่งอันนี้เป็นการผิดหลักบริหารอย่างมากเอาเงินทั้งระบบเนี่ยไปอยู่ในกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่คงให้กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์มีหน้าที่รักษาคนมีหน้าที่ดูแลป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีงบจัดการให้ อย่างเต็มประสิทธิภาพโอนเงินไปหมดเลยไปอยู่ในมือของคนในสังกัดของชมรมแพทย์ชนบทและคนเหล่านี้ก็ไปใช้อำนาจที่หลักประกันสุขภาพแห่งชาติกันหมด ฝ่ายคนทำงานก็ไม่มีค่าอยู่เวรขาดค่าอยู่เวรเป็นปีก็มีลาออกกันไปนะคะสารพัดจะมีแล้วก็บางทีก็ต้องรับเงินบริจาคกันหนักหนาสาหัสสากรรจ์คุณตูนเห็นว่าก็มาเคลื่อนเรื่องเอ่อเรื่องนี้ หาเงินบริจาคก็เพราะเหตุโรงพยาบาลขาดแคลนอย่างรุนแรงไม่มีใครแก้นะคะเงินอยู่ที่โน่นอยู่ที่สปสช แล้วพรบสชพรบสพชอีกหลากหลายนะคะดิฉันขออนุญาต ยังไม่อากะเกยจนหมดนะคะเอาว่าเป็นกลุ่มกฎหมายพิเศษ วิธีได้กฎหมายพิเศษเนี่ยเกิดมาจาก แถวแถวเรียกร้องรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบก็อ้างว่าประชาชนหมื่นคนหรือว่า ห้าหมื่น คนเข้าชื่อเสนอกฎหมายได้ ก็มีการทำแบบเหมือนเป็นบริษัทอะค่ะรวบรวมประชาชนเข้าชื่อเพื่อจะให้ได้กฎหมายที่ตนเองต้องการก็มีคลังมีการเคลื่อนไหวมวลชนนับวันนี้ ในที่สุดจาก สี่สิบ เนี่ยมาถึงเดี๋ยวนี้ก็มีองค์กรแบบนี้เยอะและตอนนี้ดูแลเงินทั้งสิ้น สองแสนล้าน บาท ก็กลายเป็นเจ้าสัวใหญ่มากนักการเมืองคนไหนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอะไรก็ต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของเขา เหมือนที่เกิดเหตุการณ์มาตลอด เอาล่ะ หนึ่ง สิ่งที่เกิดก็คือ พอได้เงินนะฮะเข้ามาไม่ทำถ้าพองถ่ายเงินเนี้ยเอาไปอยู่ในมูลนิธิตนเอง นะคะ ก็มีแวดวงพวกเรานะคะก็พูดชัด ว่าต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของคนในชมรมแพทย์ชนบท ใช้ปปงบ้างใช้ปปชบ้าง ก็มีทีมนะทีมคนที่รักความถูกต้องก็เสนอให้มีการตรวจสอบโดยปปทบ้างปปชบ้างคตลที่สที่สคสชขึ้นมาใหม่ๆตรวจพบ แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเสนอขึ้นไปเขาก็เอาม็อบมาจัดการนะฮะ ว่าถูกว่ารังแกคนดีว่าแง่มาม็อบม็อบมาบอกว่าคนของเขาคนดีที่ถูกตรวจสอบเนี่ย และรัฐบาลก็ไม่รู้โดนอะไรนะคะก็มีคุณหมออาวุโสคือคุณหมอประเวศตอนสสสนะฮะท่านก็มาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณ ประยุทธ์ท่านก็มาบอกขอโทษพี่หมอ เราแก้อะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่เปิดความจริงในเรื่องนี้ให้กระจ่างและให้เรื่องนี้ไปอยู่ในมือของ ทุกๆคน เอาล่ะเขาจะโกหก ถ้าใครอยากจะโกหกเขาก็จะโกหกไปไม่รอด ใครจะบอกว่าฉันคนดีมือถือสากปากถือศีล ใครจะพูดว่าตนเองเป็นปราชญ์เป็นนู่นนี่นั่นมันก็จะฟังไม่ขึ้นถ้าย้อนกลับไปดูแล้วนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดการ เปลี่ยนโครงสร้างในกระทรวงสาธารณสุขมีองค์กรซ้อนเข้ามาแล้วแต่ไปเอาไปเฉพาะเงินนะฮะแล้วก็เงินก็ไปสู่พวกพ้องขณะเดียวกันในระบบคนที่ต้องดูแลประชาชนก็ขาดแคลนไปซะทุกเรื่องขาดแคลนกำลังคนนะฮะพอเหลือถึงโควิดก็บอกเออบรรจุมาซะ สามหมื่น คนอะไรประมาณนั้นอ่ะขาดงบประมาณก็เออไปเอาที่ไหนมาใส่เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมานานแต่ไม่ได้แก้แต่เนื่องจากโควิดเนี่ยเขารุนแรงนะฮะก็แสดงว่ามันสั่งสมมาเงินเนี่ยถูกรั่วไหลไปอยู่ในกลุ่ม คนในชมรมแพทย์ชนบท และเครือข่าย ถามว่าทำไมถึงได้ทำได้ก็ได้ขนาดนี้ดิฉันก็ยังงงนะคะ ทำกันได้อะสมไม่รู้อย่าไปถามเลยว่าทำไมเขาทำได้เขาก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะคนของพวกเขา เขาก็ทำงานในลักษณะของ อ้างยี่ตามกฎหมายนะคะก็คือซ่อนวัตถุประสงค์ไว้ก็เหมือนกับว่า ถ้าภาษาชาวบ้านถ้าเป็นคนๆก็เรียกมือถือสากปากถือศีลอย่างเงี้ยหรือเปล่า คือพูดดี แต่ทำอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนกันคือแต่เป็นกลุ่มอะค่ะเขาก็เลยเรียกว่าอ้างยี่ตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญา ก็คือซ่อนวัตถุประสงค์คนตั้งแต่แค่นี้ขึ้นไปเป็นกลุ่มคนซ่อนวัตถุประสงค์แล้วก็ทำการในสิ่งที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่มันซ่อนหลายชั้นไง ก็เลยเข้าใจยากอะล่ะเข้าใจง่ายๆกันแล้วกันว่าตอนนี้เงินสองแสนล้านนี่ก็ไปอยู่ในรูปของกฎหมายเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในกฎหมายนั้นแล้วก็ วิธีการจะทำให้กฎหมายผ่านก็ไปหานักการเมืองและนักการเมืองก็แต่ละยุคแต่ละสมัยก็ผ่านกันมาหมดไม่รู้กี่ฉบับ จริงๆอ่ะรัฐสภาของประเทศไทยเนี่ยสสของเราเนี่ยต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ผ่านกฎหมายให้เกิดองค์กรซ้อนองค์กรแล้วก็เอางบประมาณเพื่อการดูแลประชาชนเนี่ยออกไปนะคะจากผู้ที่ต้องทำงานทำให้ผู้ที่ทำงานเนี่ยเสียสละกันอย่างสูงแล้วก็อยู่อย่างขาดแคลน นะคะในเรื่องของการที่จะใช้งบในการดูแลพี่น้องประชาชนเกิดการบริจาคเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เกิดได้ยังไง ในเมื่อว่ากรณีนี้เป็นภารกิจของรัฐที่จะต้องจัด แล้วพอเขาท้วงว่ามีรั่วไหลก็จัดการที่องค์กรตรวจสอบเช่นปปชเนี่ยปปชถามว่าตอนนี้ได้ศรัทธาจากประชาชนแค่ไหน เรากำลังพูดถึงภาพรวมการตรวจสอบนะคะ ก็ทีมเนี่ย เครือข่ายคนในชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยก็วางคนเข้าไปเป็น กรรมการปปช แล้วถ้าเกิดฝ่ายต้นถูกตรวจสอบ ก็คือไม่ขยับปปชจะไม่ขยับแต่ถ้าฝ่าย ที่ตนเองต้องการจะลงมือก็ใส่ความเข้าไปซะว่า เนี่ยทุจริตคล้ายๆกรณีอาจารย์ชาญชัยแล้วหลังจากนั้นก็ ลงมือเร็วเพื่อให้เขาเนี่ยไม่มีที่ยืนลงมือเร็วเลยค่ะยังอุกอาจค่ะต้องใช้คำว่าอย่างอุกอาจ เหมือนกรณีอาจารย์ชาญชัยแต่ แต่ว่าทำอย่างเงี้ยสะสมมาจนเคยชินได้หมด ตอนนี้ต้องใช้คำพูดเลยค่ะว่าผู้บริหารระดับปลัดกระทรวงและอธิบดี หลายกรม นะฮะของกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนในชมรมแพทย์ชนบทหรืออยู่ใต้ชมรมแพทย์ชนบท เช่นตอนนี้ก็มีคนทักท้วงมาว่านี่อาจจะมีอธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์ด้วยหรือไม่ เพราะว่าก็มีการกระทำเช่นลักษณะบีบโยกย้ายคน อะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็ตนเองก็ได้มาโดยไม่ชอบด้วยเพราะตนเองก็คือมีระยะเวลาอยู่แค่แปดเดือนก็ข้ามหัวคนนู้นคนนี้ไปหมดคืออะไรที่คนในชมรมแพทย์ชนบททำเนี่ย ทำได้ทั้งนั้นที่มันฝ่าฝืนกติกา เอาล่ะ จะเป็นอย่างไรนะในกรมต่างๆท่านก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันผู้บริหารท่านคงยังอยู่ในระบบการสาธารณสุข ถ้ามีการโยกย้ายนะฮะคนที่กระทำผิดในกรณีคุณหมอชาญชัยเนี่ยอย่างชัดแจ้งเนี่ยเอาไปแขวนที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีซะ มีการปรับขอให้คนใหม่ช่วยทบทวนทุกเรื่องให้เกิดความเป็นธรรม ทั้งในประเด็นโยกย้ายทั้งในประเด็นตัวกฎหมายเสนอให้มีการปรับและพัฒนากฎหมายซะอย่าให้ เอ็น จี โอ เข้ามามีอำนาจในสปสชในสสส เอาคนที่มีความรู้ความสามารถสุจริตใจเนี่ยเข้ามาทำงานกันซะแล้วพอพอกรณีเนี้ยเราก็ตรวจสอบคืออย่าให้คนอยู่นานไงคะคือก็จะสามารถทำได้นะคะแล้วกรณีนี้ก็เรียกให้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคนที่ ชมคนในชมรมแพทย์ชนบท ที่อาจจะอยู่ที่สสสสปสชสวรสเนี่ยตรวจให้หมดนะคะตรวจเสร็จเนี่ยนะคะก็ส่งเรื่องให้ท่าน หน่วยงานที่ต้องรับลูกต่อทำการค่ะ ถ้าจำเป็นต้องฟ้องอาญาก็ดำเนินการฟ้องคดีอาญาเรียกเงินคืนแผ่นดินลงโทษคนผิดซะ กระทรวงสาธารณสุขก็จะค่อยๆสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นนี่เป็นการล้างและเป็นการแต่ไม่ใช่เอาแค่พูดเฉยๆค่ะเซฟได้ค่ะธรรมาภิบาลนี่คือขั้นต่ำคือเราอยากเห็นแต่เรายังไม่ได้ลงมือเข้าไปกระทำในการที่จะทำให้มันเกิด save ได้ค่ะดิฉันสนับสนุนค่ะแต่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันมากเกินกว่าจะ save ธรรมาภิบาลค่ะเพราะธรรมาภิบาลมันไม่มีให้ save ค่ะ มันมีแต่อธรรมาภิบาลมืดมนอนธการ ถึงเวลาหรือยังคะที่ทุกท่านจะต้องยื่นมือเข้ามานะคะเอาล่ะดิฉันขอสรุปนะตอนนี้มีปัญหาอะไรในสธ หนึ่ง โครงสร้างในกระทรวงสาธารณสุขเป็นโครงสร้างที่ทำงานไม่ได้เพราะได้รับผลกระทบจากพระราชบัญญัติเฉพาะหลายฉบับที่กล่าวมา จะต้องทำการปรับโครงสร้างโดยการแก้ไขกฎหมายและพัฒนาให้ กระทรวงมีทั้งคนมีทั้งงบประมาณและก็มีทั้งสิ่งของไม่ใช่ขาดแคลนแบบนี้ ทำให้ได้นะคะในข้อนี้คือแก้ไข กฎหมายนะคะ เมื่อสองปีก่อนเคยแก้ รัฐบาลสั่งให้แก้นะคะแต่ก็แก้ไม่ได้เพราะเขาก็ไปจัดตั้งม็อบมามาคว่ำการประชาพิจารณ์กฎหมายแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ทำไปเงียบๆไปสามปีห้าปีก็ยังสามปีสี่ปีก็เฉยๆทั้งๆที่รัฐบาลสั่งรัฐบาลก็ไม่ติดตามอันนี้ทำซะคะก็คือแก้ไข แก้ไขโครงสร้างให้ทำงานได้นะคะ แล้วก็โดยการแก้ไขกฎหมายแล้วก็เอาคนที่มีประโยชน์ทับซ้อนนะคะบรรดาคนในชมรมแพทย์ชนบทออกไปนะคะ และสร้างรูปแบบการบริหารจัดการที่ดีเอาเงินทั้งหมดไปอยู่กระทรวงการคลังก็ได้ไม่ต้องอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเอาไปพักไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังสงสัยคนฝ่ายไหนแล้วก็ทำให้มันถูกต้อง เมื่อมีการรักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนโรงพยาบาลก็ให้สามารถที่จะได้รับงบประมาณตามจริง นะคะ ไม่ใช่ว่าทำการผ่าตัดไปสมมุติยอดค่าใช้จ่าย ทั้งหมด แสนห้าบอกเบิกได้ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดลบกันอย่างที่เห็นนะคะ ที่เรียกกันไม่ค่อยจะถูกนักว่าโรงพยาบาลขาดทุนมันไม่ใช่โรงพยาบาลขาดทุนนะ โรงพยาบาลต่างๆอ่ะถูกขโมยค่ะ ถูกโกงเงินโดยสปสช.อันนี้ข้อแรกนะไปแก้กฎหมายซะ ปรับโครงสร้างให้มันถูกต้อง นะคะและอย่าให้ซับซ้อนกันนะคะแล้วก็ตรงรั่วไหลไปยัง เอ็น จี โอ หรือ คนในชมรมแพทย์ชนบทก็จัดการซะอันที่สอง ติดตามเส้นทางการเงินของคนที่เข้าไปใช้อำนาจในช่วงที่ผ่านมาที่มีประเด็นปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่คือคนในชมรมแพทย์ชนบทและที่ปรึกษาเช่นติดตามเส้นทางการเงินของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย แล้วก็พบผิดก็ดำเนินไปเรียกเงินคืนหลวงดำเนินคดีอาญาไปทำให้เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ให้แบบลุกแก่อำนาจมากมายขนาดนี้นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็ ตลกนะคะดิฉันไม่เข้าใจตลกไม่ออกอะค่ะ แล้วต่อไปก็ใช้งบ สองแสนล้านในด้านการสาธารณสุขหรือมากกว่านั้น ถ้ารวมๆกันเยอะๆเนี่ยนะรวมทั้งงบภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องก็ใช้ให้ มีประสิทธิภาพส่งมอบบริการการรักษาพยาบาลที่ดีให้กับประชาชน ตั้งแต่ในระดับบนนะฮะที่เธอ tertiary นะที่จำเป็นแล้วก็ระดับ primary ระดับพื้นฐานนะคะ อย่าทำอะไรไฟไม่ฟางฉาบฉวย หรือเอาแต่หาเสียงนะคะ ตรงนี้ต้องจัดงบให้มันมีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นหลักข้อหนึ่งของธรรมาภิบาลคือความมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อไปก็คือว่า อันนี้ตรวจสอบแล้วนะคะ ต่อมาก็ ทำการฟื้นขวัญกำลังใจของผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุขระดับรองๆลงมานะคะ ที่เขาจะต้องดูแลให้องค์กรมันสงบสุข ตัวเขาเองต้องได้รับความสงบสุขก่อน เช่น เรื่องการย้ายที่ไม่เป็นธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือของ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าปลัดใหม่มาเนี่ยนะคะ หรือรักษาการมาก็คือลื้อเข้ามาดูให้ถูก นะ แล้วก็ให้มีการทบทวนกันซะ แล้วก็ระดับปฏิบัติการก็พยายามดูแลเขานะฮะ ให้เขาน่ะมี ความก้าวหน้าในชีวิตราชการตามสมควร ให้เขาเนี่ยถ้าเขาทำงานอยู่เวรเขาควรได้รับค่าตอบแทนอันสมควร จัดงบให้เพียงพอ ไม่ให้ขาดแคลนต้องไปเที่ยว วิ่งรับบริจาคเปิดทอดผ้าป่าอะไรกันเยอะแยะ หรือกรณีที่ที่มากล่าวหากันของหมอชาญชัยเนี่ยค่ะ นะคะ กรณีแค่นี้ เปิดโอกาสนะคะให้คนทำงานได้มีโอกาสพัฒนาความรู้ความสามารถมีการวิจัยและพัฒนาในตัวเนื้อหาแห่งวิชาทางการแพทย์และการสาธารณสุขจริง ตอนนี้ยุบเลิกได้เลย สวรสนี่ยุบได้เลย อยู่มาตั้งแต่ปีสามห้ากฎหมายบอกว่าสามปีห้าปีให้ทบทวนนี่ยังไงก็ทบทวนไม่ได้เพราะเป็นแหล่งทำมาหากินของคณะบุคคลนะฮะที่ดิฉันได้กล่าวแล้วนะ อ่ะสปสช.พัฒนาให้ดีขึ้นสิคะ ลดทอนอำนาจของ เอ็น จี โอ ที่ไปเป็นกรรมการกันเจ็ดคนห้าคนเจ็ดคนนะนะคะแล้วก็มีแต่ตัวแทนของกระทรวงนู้นมามาใช้อำนาจกันสามสิบคนตัว รัฐมนตรีก็มีแค่หนึ่งเสียงทำอะไรไม่ได้รัฐมนตรีก็คอยมาขอเงินของว่าของบจากสปสช.ไปทำงานนู่นนี่โอ้ยังเป็นรัฐมนตรีกันอยู่ไหมเนี่ยอืมไม่มีงบทำงานก็ยังไม่รู้สึกว่าตนเองเนี่ยนะคะทำอะไรไม่ได้นะคะก็คิดแก้ไขซะสิคะ จริงๆอะคุณอนุทินเนี่ยดิฉันตอนที่ใหม่ๆดิฉันก็สนใจเรื่องกัญชาทางการแพทย์ ช่วงวันที่ท่านเข้ามาเนี่ยดิฉันก็มีโอกาสด้วยด้วยความชื่นชมนะก็มีโอกาสเข้าไป ตอนนั้นก็รู้สึกจะได้ไปต้อนรับท่านเนาะ ช่วงช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ก็ขอโอกาสคุยกับท่านเล็กๆเลยว่า ขอให้ท่าน พิจารณาท่านจะบริหารกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้เลยท่านจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะงบประมาณส่วนใหญ่ ของการสาธารณสุขอยู่ในองค์กรเหล่านี้ขอให้ท่านพิจารณาเรื่องปรับปรุงปรับแก้พัฒนา พูดชัดนะ นั่นก็รับปากนะนี่วันแรกที่เข้ากระทรวง แต่มาวันนี้ฉันก็ไม่ได้คิดหวังให้ใครทำอะไรล่ะค่ะคงต้องอยู่ในมือเราทุกคนรัฐมนตรีมาแล้วก็ไปนะฮะแต่ที่อยู่ตลอดไปคือเราประชาชนและที่เราก็คือเรากับคนไข้นะคะ ฉันจึง ขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ ในกระทรวงสาธารณสุขที่มืดมิดเหลือเกินมันเป็นยุคที่เราคงจะต้อง ขจัดคนพาลอภิบาลคนดี ทั้งนี้เพื่อสังคมเราสงบสุข เวลาทำเราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและอยู่กับปัจจุบัน นะคะ และถ้าจะ ไม่สามารถแก้ไขได้มากมายอะไรก็ขยับได้บ้างนะคะ กรณีของเรื่องราวในเรื่องนี้มีคนร้องเรียนเข้ามาที่ดิฉันมากมายนอกเหนือจากกรณีคุณหมอชาญชัยซึ่งดิฉันเชื่อว่ามีความนิ่งระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่เรื่องที่ไม่นิ่งเลยที่ยังอยู่ก็คือการจัดระบบบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนทำงานมีความสุขยังเป็นเรื่องท้าทายผู้บริหารรัฐบาลชุดนี้ การแก้ไขกฎหมายนี้และก็การแยกตัวจากกอพอมาจัดตั้งคณะกรรมการดูแลบริหารบุคคลด้วยตนเองหรือว่าเราเรียกว่าจัดตั้งคณะกรรมการสาธารณสุขและมีวิชาชีพต่างๆผู้ปฏิบัติงานเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยตามหลักธรรมาภิบาล ถ้าท่านทำสองข้อนี้ได้เนี่ยนะคะสังคมในกระทรวงสาธารณสุขจะเริ่มนิ่งและทำงานได้ดีขึ้นเพราะโดยธรรมชาติของคนในกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนคุณภาพค่ะเป็นคนมีจิตใจเมตตาและเป็นคนที่ฉลาดจัดการ อย่านิ่งนะคะ ขอเพียงแค่นี้นะคะและอย่าปล่อยให้คนพาลครองเมืองนะคะอภิบาลคนดีเข้าไว้ค่ะนะคะ และทุกอย่างจะค่อยๆปรับรูป เซฟธรรมาภิบาลไม่ได้เพราะไม่มีธรรมาภิบาลในกระทรวงเราค่ะสวัสดีค่ะ